มาเป็นกำลังใจให้ nidcha ด้วยการดูโฆษณา 30 วินาทีนะคะทุกคน
ชีวประวัติหลงโฉวตอนที่ 51 ยามนี้มีโอกาส จะทำให้ความฝันเป็นจริงได้แล้ว จะให้ถอยได้อย่างไร ฝ่าบาททรงมีพระบัญชา ขอให้องค์หญิงประทับอยู่ที่ตำหนักชิงหยวน เพื่อรอเข้าอภิเษกสมรสพะยะค่ะ ยามเช้าตอกจูจี เรื่องก็เป็นเช่นนี้แหละ แนวทางความคิดขององค์หญิง ถูกสืบทอดมาจากอาจารย์ของนาง อาจารย์ของนางเป็นลูกศิษย์ของใต้เท้าไป ดังนั้นใต้เท้าไป จึงนับว่าเป็นอาจารย์ของนางด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เองหรือ
จี้ผิง นับถือใต้เท้าไปเป็นอย่างมาก ยามนี้ได้รู้ว่าใต้เท้าไปคืออาจารย์ของพี่องค์หญิงคงจะปลาบปลื้มใจมากแน่ นี่มัน นกกระจอกส่งสารที่พวกเราให้พี่องค์หญิงไว้ก่อน ออกจากวังมานี่นา
องค์หญิงส่งข่าวมา นางถูกรัฐเม่าสั่งขังไว้ที่ตำหนักชิงหยวน นางพยายามจะหนีออกมา อาจจะมาพบกับจี้ผิงช้ากว่ากำหนด
ฮะ พวกเราหนีออกมาจากวัง พี่องค์หญิงก็ถูกจับเลยหรือ
หรือว่ารัฐเม่ารู้แผนการของเราแล้ว มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ ในเมื่อองค์หญิงไม่อาจจะเสด็จมาได้ เราคงต้องเข้าไปพบนางในวังแล้วล่ะ จี้ผิงมีความเห็นอย่างไรบ้าง ได้ หลังจากข้าจัดการเรื่องพวกนี้เสร็จ เราก็ออกเดินทางกันเลย
แต่ร่างกายของเชียนอี้
แม้พิษจะถูกสะกดไว้ แต่ข้ายังคงต้องพักผ่อน หากเดินทางกับพวกเจ้ามีแต่จะเป็นภาระ หลงเหมียน เจ้าต้องคอยคุ้มครองจี้ผิงเข้าวังนะ
ท่านอยู่ที่นี่คนเดียวมันอันตรายนะ
หลงเหมียนฟังข้านะ นับแต่ที่เจ้าตัดสินใจช่วยกองทัพสันติภาพ ข้าคุยเรื่องการปกครองกับองค์หญิงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว พวกเรามีส่วนร่วมในความขัดแย้งของรัฐเม่าจนไม่อาจถอนตัวได้แล้วล่ะ นอกจากนี้เราก็สามารถช่วยให้รัฐฟื้นคืนความสงบได้อีกครั้ง เราจะได้พันธมิตรที่แข็งแกร่งนะ ซึ่งอาจจะเป็นผลประโยชน์ที่ไม่อาจประเมินค่าต่อเราในภายภาคหน้าได้ ดังนั้นข้าหวังว่าเจ้าจะทำให้องค์หญิงและจี้ผิงได้ร่วมมือกันสำเร็จ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม ทำได้หรือไม่
ข้าทำได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ